สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แพรวาสิแกงหมู แกงหมูหรืออ่อมหมูนั่นล่ะ เขาเอิ้นว่าแกงเนาะ
แกงอ่อมล่ะ
แกงอ่อม แกงนั่นล่ะ
แกงหมูใส่บักฟัก
แกงหมูใส่บักฟักครับผม นี่หมู นี่หมู โอเค ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม แกงอีสานบ้านเฮานัวๆครับ มา น้ำเดือดบกๆแล้ว ใส่เครื่องแกงที่แพรวาตำไว้ครับผม ก็มีตะไคร้ พริก
ใส่เบิด
หอมบัว ใส่หมดโลดแม่ จั่งเข้มข้น
มันมีเผ็ดโพด หมูน้อยเดียว
อ๋อ อุ้ย
ค่ะ
แกงแบบ
โอ้ นี่ เอามา
แกงจั่งซี้ คือจั่งแกงไก่นี่ล่ะพี่น้อง
แม่น แต่ว่าเฮาเปลี่ยนจากไก่
ไก่เป็นหมู
เฮาบ่มีไก่ เดี๋ยว
เอา เดือดแล้วเนี่ย ก็เดือดแล้วเด้
ให้มันเดือดอีกก่อน
โอเค
ข้าวเดียว
หิวข้าวเด้อเดี๋ยวนี้ สิไปเอาผ้าแจกเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> สิทันเพิ่นบ่ เพิ่นหิวข้าวพร้อม แต่ว่าใส่ <coughs> ไปซื้อผักก็ <coughs> บ่ได้พี่น้อง
บ่ว่าแต่หิวแล้ว จนที่ 10 โมงแล้วเนาะ
หมูติดมันนิดๆครับผม นี่ใส่ฟัก เอาบ้านเฮาคือมืดสิแม่
มันไฟมันบ่แจ้ง
ใส่ฟัก ต้มฟักให้สุกก่อน
เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาไว้ก่อน
ให้ฟักสุกก่อน ให้ฟักสุก มาปรุงเครื่อง
เดี๋ยวเฮาจั่งมาปรุงเครื่องเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้อง คาวเดียว หน้าดำนี่หยังคือขาวอยู่
โปะแป้ง
โห โปะแป้งบ่
โปะแป้งไว้ เอาลืมสวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
จักสิกินหยังฝนตก ใส่ตาหน่อยไปซื้อผักในบ้าน
บ่ได้
บ่มีผัก
ก็เก็บผักนำฮั้วนำสวนนี่ล่ะ
แต่ว่าเลยเก็บนำสวนเจ้าของ เล็มเอา ก็พอได้อยากได้กินอยู่ดอก
หมูก็ในตู้เย็น
เพราะว่าถนนมันมีแต่ตมนะ
ยากบ่ทางยากบ่
ว้ายไปบ่ได้เลย รถเจ้าบ่ต้องเอาไปขี่เด้อ ล้างเก็บไว้แล้ว
ย่างไปบ่
เดี๋ยวถ้ารถข่อยมาพุ่นละบ่าย 3พุ่นละบ่าย 3บ่าย 4พุ่นละหมดมื้อละมื้อนี้
กินไปยังล่ะลูก
ต้มไข่
ต้มไข่กัน
มาม่า นี่มาม่านี่หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ต้มไข่ ต้มไข่ไข่ตุ๋นอิหยังทอดหมูทอด ปลาป้อนไปก่อนนั่นล่ะ ไข่พะโล้เนี่ย อุ่น
ต้มไข่อุ่นแล้ว
อุ่นเลย ลูกกินแล้วบ่
ยังข่อยป้อนยานั่นไป
โอ้ติ
ป้อนยาฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อโอ้ ครับผม ฮะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำจักหน่อยสิไป เอาพระ
สิได้นำเพิ่นบ่บุ
สิได้นำเพิ่นบ่บุ
ทันบ่บุ
เพิ่นแจกพระแหม ช่วงนี้ก็ตาหน่อยบ่ได้มีงานอิหยังพี่น้อง งานก็มันหน้าฝนเนาะ ก็บ่ค่อยมีงาน
อดทนเอา
อ้อมฮั้วอ้อมสวนก็บ่มี ผู้ใดสิจ้าง อยู่ในเขตอำเภอเสสิจ้าง ตัดหญ้าตัดยูก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าฉีดยาบ่เอา
เออแต่ว่าฉีดยาเขาบ่เอา
บ่เอาเพราะว่า
สารเคมี
สารเคมี
ครับผม นะ สุกแล้วบ่แม่
ยังปรุงเครื่อง น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก แกงจั่งซี้นัวๆพี่น้อง คุณเลยรสดี รสดีเขาเจ้าแจกน่ะเห็นบ่น่ะ อยู่ในหั่นน่ะ ผงนัวอันนี้ผงนัวเทศบาลแจกนี่น่ะ แจกกับเกลือกับรสดี คิดฮอดพ่อใหญ่ตู่เด้
อยู่ไสเนาะ บ่เห็นออก
คิดฮอด ลุงเด้ ยามเราอยู่ด่าให้จะเล่าหลาย
เป็นได
เป็นได เป็นได
ให้มันสุกก่อน
ครอบครัวไหนไม่ถึง 20,000 เราจะเติมให้ถึง 20,000 <laughs> เป็นได แกงหมูใส่ฟักนี่ล่ะพี่น้อง
เราจะสบายไปพร้อมกัน พักอยู่ สิสบายให้สิตายบุ
ลุงตู่อยู่ไหน ลุงตู่อยู่ไหน
เราจะว่าอย่ามาโหยหา
ซุมื้อก็ผงชูรสน้ำปลา
แพง
ผงชูรสน้ำปลา ปลาแดก อิหยังมาม่า ก็ได้ย้อนลุงตู่เฮ็ดไว้พู้นเด้
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอ้า รสชาติโอเคแล้วบ่แม่
รสชาติโอเคแล้วเด้อพ่อ
โอ้ย นี่ครับผม แกงหมู
ใส่ฟัก น้ำหลายโพด
ข่อยบอกแพรวาตักน้ำ เออ เดี๋ยวข่อยสิถามแพรวาให้พี่น้องเด้อ แพรวา
จ้า
เป็นหยังคือมักแกงอิหยัง ว่าแกงอิหยังคือใส่น้ำหลายแท้ มักซดน้ำบ่ครับ
มันลวง
<laughs>
ลวง มันลวง ไป
ได้แล้วบ่ โอเคพี่น้อง นี่
ไป
ง่ายๆ ง่ายๆ แกงใส่ฟักครับผม
กินข้าวกัน
โอเคครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ